ชุมชนแน่นอนประชาชนได้รับผลกระทบเราเองก็เข้าไปมีทีมงานเข้าไปเคลียร์ นะครับ ส่วนของการที่จะไปกระทบกับ ประชาชนหรือสิ่งแวดล้อมในช่วงของการ operate ในเรื่องของการเขาเรียกว่าช่วงของการให้บริการแล้ว
อืม
นะครับ เราก็มีการ follow
อืม
ปฏิบัติตาม ข้อกำหนดของสผ.
ครับ
สำนักนโยบายสิ่งแวดล้อมตลอด มีการประเมินนะครับดู ผลกระทบของสิ่งแวดล้อมนะครับและมีการประเมินในทุกๆปี
อืม
เพราะฉะนั้นเรามั่นใจได้ครับว่า หน่วยงานของการทางพิเศษเนี่ยได้มีการดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างเต็มที่
อืม
และเป็นไปตามมาตรฐาน
อืม
สากลนะครับ
อืม ก็คือเราให้น้ำหนักทั้งในเชิงของสิ่งแวดล้อมก็ให้น้ำหนักในเชิงของผลกระทบที่มีต่อชุมชนก็ให้น้ำหนักในเชิงของการก่อสร้างที่จะต้องลงทุน
ครับ ครับ
ตรงในส่วนนี้แล้วก็ดูคู่ขนานกันไปหมดเลยไปหมด
ตอนนี้เรามีเทรนด์ใหม่
ครับ
ของโลกนะมาทางเรื่องของ ESG นะครับ
ESG
แล้วก็เป็นหน่วยงานระดับสากล
อืม
นะครับต้องมาทาง ESG หมด
อืม
นะครับหน่วยงานที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ที่ใหญ่ๆ
ครับ
เขาจะชูเรื่อง ESG
ESG หมด
ตลอดนะครับ ซึ่งตอน
ซึ่งการทางพิเศษเราก็นำมาใช้
เราไม่มีเรายังไม่มีแต่เราเลยไปทางนั้น
เรากำลัง
เราก็ไปทางนั้นเราไปทางนั้นนะครับอันนั้นเป็นขั้นสูงสุดของ
เป็นขั้นสูงสุด
ขั้นสูงสุดนะครับ
เป็นเป้าเรา
อยู่เหนือกับ sustainability
เพราะเราเห็นข้อดีของ ESG ยังไงบ้างครับท่านผู้ว่า
อันแรกคือมันเป็นการผสมผสานกันระหว่างสิ่งแวดล้อมและความโปร่งใส
ครับ
แล้วก็สังคมนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็อันที่สองคือถ้าเรา comply ตรงนี้ได้แล้วเนี่ย มันเป็นตัวแบชตัวหนึ่งที่พิสูจน์ได้ว่าหน่วยงานอย่างการพิเศษเนี่ย มันเป็นหน่วยงานชั้นนำของประเทศ และดีไม่ดีเป็นหน่วยงานชั้นนำของเอเชียเลยนะครับ
อืม อืม
เพราะมีไม่กี่บริษัทที่ทำ ESG ได้